สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับนีเศรษฐีนาคราชเด้อค่ะ ผู้สาวหัวเขียว มื้อนี้น้องนีเด้อค่ะสิพามากินตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ บ่ได้กินเลย <laughs> ลองกินมันก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยน้ำลายไหล น้ำลายแตกค่ะพี่น้อง แซ่บ เผ็ด ยังแซ่บเลยค่ะ รสชาติได้ ส้ม หวาน เผ็ด เป็นคนมักกินตำบักหุ่งแฮงค่ะ กินได้ซุมื้อเลยค่ะ ยังแซ่บเลย ว้าว ทั้งกินทั้งเผ็ดค่ะ เป็นคนมักกินเผ็ด เลยสั่งเขาเผ็ดๆ แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ เอ้า ขอข้าวปุ้นก่อนนะคะจักหน่อย อยากข้าวปุ้นแฮง เดี๋ยวมันจะเจ็บท้อง มีฮอดปูนำเด้ค่ะพี่น้อง อุ๊ย สด ต้องกินข้าวปุ้นนำ จั่งซั้นเผ็ด เพราะว่าใส่บักพริกหลายแฮง มือคือสิบ่ไหวค่ะ แซ่บ ต้องเอาบักพริกพร้อม ขนาดเผ็ดก็ยังแบบสู้ตายค่ะ สู้คัก เพราะว่ามักคักตำบักหุ่งนี่ แซ่บ บ่ได้ดอก มือจ้ะ โอ้ย เขาไม่ได้แบบโซยแบบจั่งซี้แหม กินได้กินดีก็ตำบักหุ่งนี่เด้อพี่น้อง หาเส้นก่อน บ่มีเส้นบักหุ่ง เครื่องหลายแฮง ปลาหมึกค่ะ เส้น ถ้าบ่กินเส้นบ่ได้ดอกค่ะ มันสิแสบท้อง เพราะว่า กินทุกมื้อ ตำบักหุ่งนี่ เอา เอา สิกินแบบใดของเจ้านี่ เอา นี่บิวตี้ มาเด้อค่ะ เส้นก็บ่มีดอกค่ะ ม่วนเลยค่ะ ม่วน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  เอา เทิงกินเทิงแซ่บบัดเนี่ย ปูค่ะ อีปูค่ะพี่น้อง <sighs> สิไห้แล้วค่ะ <laughs> ถ้าลูกค้าคนใดเด้อค่ะ สนใจยืดผม ทำสี สปาผม เซ็ตซอยเด้อค่ะ กะถ้าจะจองคิวเด้อค่ะ จองคิวก่อนล่วงหน้ามื้อหนึ่งเด้อค่ะ เพราะว่านี่บ่ได้รับหลายเด้อค่ะ ยืดผมนะคะ น่าจิคิวน่าจิข้ามปีเลยค่ะช่วงนี้ เพราะว่าลูกค้าปีใหม่อะค่ะ มาหลาย อยากผมสวย ผมเงา ผมนุ่ม มีน้ำหนัก เชิญเลยเด้อค่ะ นิบิวตี้นาโพธิ์ค่ะ มาร้านนี้โชคดีทุกคนค่ะ อีหลีเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้บอกเลขดอก แต่ถ้ามาร้านนี้กะ พ่อปู่แม่ย่าก็ให้เบิดทุกคนแหละค่ะ ให้แต่ว่าเป็นคนดีค่ะ เฮ็ดจิตนิ่งๆ เดี๋ยวก็ได้เองค่ะ ขอเอา ตัวนี้บ่มีอันตอนแล้วเด้อบัดนี้ค่ะ สิซดน้ำบัดนี้ สวยค่ะพี่น้อง กินคำใดก็แซ่บคำนั้นบัดนี้ เอ้า ทั้งมือทั้งซ้อนบัดนี้ เพราะว่ามันเบิดตอนแล้วค่ะ มันคุยบ่ได้ หอย น้อยๆ หน่อย ดีท็อกซ์ชั้นดีค่ะ ส้มบักหุ่ง คนลาว คนอีสานมักกิน กินได้ซุมื้อ เผ็ด บ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง กินหลายอีกกว่านี้คือจะขี้แตกแท้ๆ เบิ่งค่ะ มาเบิ่ง เอา ขนาดส้มบักหุ่งหลายๆ นะ เหลือแค่นี้แหละค่ะ แซ่บคัก มื้อนี้นะคะ นี่บิวตี้นะคะ บ่มีหยังหลายค่ะ ขอฝากติดตามเลยนะคะ ช่องนิเศรษฐีนาคราชเด้อค่ะ ผู้ใดติดตามแล้วก็จะโชคดีทุกคนนะคะ ฝากแน่เด้อค่ะ ช่องนิเศรษฐีนาคราช ถ้าผู้ใดติดตามแล้วขอให้เฮงๆ รวยๆ มีแต่ความสุขเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ